โอ้ย แม่งเอ้ยตื่นมาเดี๋ยวนี้แม่ง ไม่ค่อยสดชื่นเลยเหมือนตัวร้อนๆเหมือนจะไม่สบายเลยว่ะ เฮ้ยครั่นเนื้อครั่นตัวไปหมด หรือว่ากูจะโดนของวะ ไม่ได้ไม่ได้แล้วงี้กูต้องรีบไปหาอาจารย์ <coughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ยกู เพิ่งตื่นมาทั้งเจ็บคอมีน้ำมูกแถมไอด้วย โหไม่หนำซ้ำตัวร้อนอีกกู นี่กูโดนของหรือว่ากูเป็นโอไมครอนวะเนี่ย ไม่ได้แล้วกูต้องรีบไปหาอาจารย์ อาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์โอ้โหอาจารย์อยู่พอดีเลยอาจารย์ครับอาจารย์ช่วยผมหน่อยครับพอดีว่าเนี่ยผมเป็นอะไรไม่รู้ตื่นมาทุกเช้าอ่ะไม่มีเรี่ยวมีแรงตัวร้อนๆบางทีก็แบบว่า เหมือนจะป่วยเหมือนจะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมโดนของครับอาจารย์อาจารย์รบกวนช่วยผมด้วยนะครับอาจารย์ อ้าวอย่าตื่นตูมไป เดี๋ยวอาจารย์ทำน้ำมนต์ให้แล้วเองจะหายเป็นปลิดทิ้ง มาเดี๋ยวอาจารย์ปลุกน้ำมนต์ให้ จริงเหรอครับอาจารย์โอ้โหอาจารย์เนี่ยสุดยอดจริงๆครับ
ติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทกูอปัตติโทอปติกืดกืดกืด
เองกินไปจอกหนึ่งรับรอง หายเป็นปลิดทิ้งเอาไป ครับอาจารย์ เฮ้ย อาจารย์ ตัวผมหายร้อนแล้วอาจารย์ ผมเริ่มกลับมามีแรงเหมือนเดิมแล้วอาจารย์เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากครับอาจารย์สุดยอดจริงๆครับอาจารย์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจารย์รักษาได้ทุกโรค ไปคนต่อไปเชิญ ขอบคุณนะครับอาจารย์อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับอาจารย์ ผมขอกลับไป สักขวดได้ไหมครับอาจารย์ อย่าขวดใหญ่แล้วกันเดี๋ยวอาจารย์ไม่มีกินเอ้ยเดี๋ยวอาจารย์ไม่มีใช้ ครับครับอาจารย์เดี๋ยวผมเอาแค่ครึ่งขวดก็พอครับอาจารย์ขอบคุณครับ อาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์ช่วยผมด้วยครับอาจารย์ <coughs> อ้าวว่าไงเองมีอะไรให้ข้าช่วย ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับอาจารย์ทุกเช้าเลย ตื่นมา เนี่ยผมจะเจ็บคอไอมีน้ำมูกตลอดเลยครับอาจารย์เนี่ยตัวก็ร้อนด้วยเหมือนแบบผมจะเป็นโอไมครอนนะครับอาจารย์หรือจริงๆแล้วผมโดนของนะครับอาจารย์รบกวนช่วยผมด้วยนะครับอาจารย์ พอดีเลยอาจารย์ปลุกเสกน้ำมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวเองกินเข้าไปหนึ่งจอกรับรองจะหายเป็นปลิดทิ้ง <coughs> จริงเหรอครับอาจารย์
สัมมาละกะเตสัมมาละกะโตสัมมาละกะเตสัมมาละกะโต
กินเข้าไป ขอบคุณครับอาจารย์ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมเราหายตัวร้อนเฮ้ยไม่เจ็บคอเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ไอด้วยไม่มีน้ำมูกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เป็นไงล่ะ ดีขึ้นบ้างหรือยัง
โอ้โหหายดีเลยครับอาจารย์เนี่ยผมรู้สึกไม่เจ็บคอรู้สึกน้ำมูกหายไปเลยอะครับอาจารย์อาจารย์นี่วิเศษจริงๆผมขอบคุณมากครับอาจารย์
เอานะอาจารย์เจอมาเยอะแล้วแบบเองอ่ะอาจารย์รักษามาหลายคนแล้ว
ขอบคุณนะครับอาจารย์งั้นก่อนกลับผมขออะไรอย่างได้ไหมครับอาจารย์ ผมขอสักขวดก่อนกลับนะครับอาจารย์
ได้แต่อย่าขวดใหญ่ละกันล่ะเดี๋ยวอาจารย์ไม่มีใช้
ขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวใส่แค่ครึ่งเดียวพอครับอาจารย์ อ้าวเฮ้ยไอ้อู๊ดมาทำอะไรเนี่ย อ้าวไอ้แอดอ๋อกูมาหาอาจารย์นะดิอุ้ยโคตรสุดยอดเลยทีแรกกูมาเจ็บคอไอไม่สบายกูกินไปจอกเดียวเท่านั้นแหละแม่งหายเป็นปลิดทิ้งเลย เอออาจารย์โคตรสุดยอดเลยต่อไปเราเป็นอะไรนะเราไม่ต้องไปหาหมอแล้วเว้ยเรามาหาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์รักษาเราได้ทุกโรคแน่นอน
เอาไอ้หมาน ขยี้ใบต่อเลยหม้อนี้หมดแล้วแม่งกอกกลับไปคนละขวดคนละขวด
เออ